บทบาทหนุ่มเจ้าของสวนมะลิผู้มีอดีตอันเจ็บปวดที่ต้องรื้อฟื้นความสัมพันธ์กับหนุ่มนักทำบายสีในภาพยนตร์อินดี้เรื่องมะลิลา เรียกว่าเป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญค่ะของคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์นะคะที่โชว์ฝีมือการแสดงถึงอารมณ์จนเคยได้รับรางวัลดาราเอเชียน่าจับตามองจากเทศกาลภาพยนตร์ปูซานปี สองพันสิบเจ็ด มาแล้ว และล่าสุดนะคะบทบาทของคุณเวียจากภาพยนตร์เรื่องนี้นี่แหละค่ะที่ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงนะคะรางวัล Asian Film Awards สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมค่ะโดยก็ต้องขับเคี่ยวกับโอ้โหซูเปอร์สตาร์ฮ่องกงนะคะกู่เทียนเลอร์จากภาพยนตร์เรื่อง Paradox นักแสดงจีนชื่อดังนะคะ ต้วนหลงจาก
पढ़ाई करते वक्त कभी उसकी बात समझ नहीं आई, पर अब काम करते वक्त आ रही है
ภาพยนตร์เรื่อง The Looming Storm รวมถึงราชกุมารรา โอค่ะจาก
कि जब तक कुछ नहीं बदलोगे ना दोस्त।
ภาพยนตร์อินเดียเรื่องนิวตัน ส่วนผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องมะลิลานะคะคุณนุชชี่อนุชาบุญย
Break up and reunited again.
วัฒนะคนนี้
The film was talk.
ก็ได้เข้าชิงนะคะในรางวัลสาขา
The film talk about.
ถ้าตกลง
ผู้กำกับหน้าใหม่ยอดเยี่ยมด้วยค่ะก็สองสาขานะจากหนังเรื่องเดียวกัน
เราต้องทำอะไรบ้างเรากับแกต้องเดินทางไปสอบเอสที่ซิดนีย์ออสเตรเลียด้วยกัน
แล้วก็มีภาพยนตร์ไทยอีกหนึ่งเรื่องนะคะเข้าชิงด้วยเหมือนกันค่ะสองรางวัลนะคะในเวทีนี้ก็คือเรื่องฉลาดเกมโกงค่ะในสาขาบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมและสาขานักแสดงดาวรุ่งหน้าใหม่นะคะจากบทครูพี่ลินค่ะที่แสดงโดยน้องออกแบบชุติมนต์จึงเจริญสุขยิ่ง
หลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่อยเอากำไรมาแบ่งกันแล้วเราจะได้เท่าไหร่ ล้านหนึ่ง
ส่วนเพื่อนบ้านอินโดนีเซียนะคะก็เป็นอีกประเทศหนึ่งเหมือนกันค่ะที่ฝ่าด่านอรหันต์สามารถส่งภาพยนตร์เข้าร่วมชิงรางวัลโดยภาพยนตร์แนวดราม่านะคะเรื่อง Marlina The Murderer in Four Acts เข้าชิงถึงสี่สาขาค่ะคือเสียงยอดเยี่ยมกำกับภาพยอดเยี่ยมออกแบบงานสร้างยอดเยี่ยมและนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมนะคะจากบทบาทการแสดงของมาชาทิโมธีดาราสาวมากฝีมือชาวอินโดนีเซียวัย สามสิบเก้า ปีซึ่งก็เคยสร้างชื่อนะคะในระดับนานาชาติมาแล้วจากผลงานเรื่อง The Raid ภาคสองค่ะ